สบายดีเราที่น,อน,อนอ้องร้อนมันมีสโนว์ตกเนาะหนาวกับหนาวลมกับแหงสโนวกับตกเทอร์นี่คือเจมันเทอร์ซิท,าท้าสนี่ละเนาะตกนี่เนาะอ,อ่าสีอยากนักหน่อยนึงเนาะลมกับพัดมาเย็นยินสโนกับตกปล่อยปปล่อยปลงมา กะลมหนาวกัะหนาวสนุกะลงแม่บนเอาเบิง่งเบิง่งนักกันพ่อแม่พี่น้องจะแขแงอยู่ได้สนุ่ตกนี่นะบอลเทดเวียกนะบอลน,นี่นะบอลจอดรถอยู่พักทิ้ง ตอนค่ายแรงอากาศคือว่าสิเป็นสีเย็นๆสนสีลงลงแท้ๆเทือสุดท้ายละเดือนสีละคือสิเปิดแเนลเนี่ยเทือนี้ไหนอะอาเบอร์นำกันเนาะสโนโตกนะตอนนี้เย็นมือเย็นมือน้อกัาโน่นกับแม่นอ่ะหงงานเนาะ บอลเฮดเบี้ยร์ย,ยืนอยู่บอลพ์กชิงไทยลงแหงโยเอาโอเคเท่านี้นะเจอกันไหม